สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาพูดตามตะเข็บชายแดนนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นข่าวเนาะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทหารที่ประจำการนะคะ ตามตะเข็บชายแดนนะคะ ที่เหลืออดเหลือทนแล้วนะคะ จึงออกมาพูดออกมาทำคลิปออกมานะคะ ส่งสารถึงผู้ที่มีอำนาจโดยตรงนั่นแหละค่ะ การที่เขมรลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทย ไม่ยอมรับเขตแดนตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาว่าเขตแดนนี้นะคือของเขมรเขตแดนนี้นะคือของไทย สมัยก่อนยอมรับต่างคนต่างอยู่อย่างมีความสุขในเขตแดนที่รู้กันอยู่แล้วว่า ตรงนี้คือของใคร ตรงนี้คือของใคร แต่พอมา 2568 เขมรกลับจะไม่ยอมรับเขตแดนที่เคยรู้เห็นทั้งสองฝ่ายว่า ตรงนี้คือเขตแดนกั้นระหว่างประเทศ เราสองประเทศนะ มาปัจจุบันไม่ใส่ใจไม่สนใจล้ำเข้ามาในประเทศไทย และไม่ยอมรับเขตแดนนั้นจากที่เคยรับ มันมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ตั้งแต่ปีไหนนะคะ My Love JJ นี่จำได้นะคะ ว่า My Love J เคยดูข่าวนะคะ หลายปีมาก เกือบ 20 กว่าปีนั่นแหละค่ะ ที่มันมีประเด็นว่า ไทยเราอาจจะเสียดินแดน ยาวไม่รู้กี่ร้อยตารางเมตร เพราะการตกลงของใครบางคน หรือเปล่าในช่วงนั้นนะคะ ที่ My Love J ดูข่าว ตอนนั้นมีประเด็นมากเลยค่ะ ว่าไทยเราอาจจะเสียกี่หมื่นกี่แสนตารางเมตรก็ว่าไปตารางกิโลเมตรนะคะ My Love J จำจำนวนไม่ได้ค่ะ แต่จำข่าวนั้นได้ขึ้นใจนะคะ ว่าเราอาจจะเสียเราอาจจะเสียเพราะมีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งเรามาเสียเขาพระวิหารตามที่ My Love J เคยเล่านั่นแหละเนาะเพราะเขาพระวิหารนี้มันเป็นมานานแล้วค่ะ มันมีประเด็นกันมานานแล้วเนาะเพราะว่านะคะ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีชื่ออะไรนะ My Love J จำท่านไม่ได้นะคะ ที่ท่านเคยออกมาพูดว่าท่านไม่ยอมรับนะคะ ในการตัดสินนะคะ ในการตัดสินของอันนั้นเขาแหละนะคะ ว่าไทยเราเสียไปนั่นแหละเนาะก็คือมันเป็นอะไรที่หดหู่สำหรับชีวิตของท่าน ท่านก็เคยพูดนั่นแหละค่ะว่าวันหนึ่งก็อยากจะเอากลับคืนมาเป็นของประเทศไทยเหมือนเดิม เพราะมันเสียในยุคท่านว่างั้นเถอะ ในยุคที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเคยไป ต้องไปดูประวัติศาสตร์นะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจ อะไรโมดโมดอะไร ใช่หรือเปล่า มายเลิฟเจจำไม่ได้ค่ะ คือมายเลิฟเจดูข่าวมานานมากแล้วนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จำไม่ได้เนาะแต่เรารู้ว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะท่านพูดออกมาเลยแหละค่ะว่าท่านนะคะ ไม่อยากจะยอมรับวันหนึ่งอยากจะได้กลับคืนมา คือสิ่งที่เรารับฟังนั่นแหละค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือเสียไปถาวรเลยใช่ไหมคะ เขาพระวิหาร เราก็ไม่อยากให้ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควาย ปราสาทต่างๆ ที่มันอยู่ในประเทศไทยตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยเนี่ย ได้เสียไปเพราะใครบางคนอีกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเป็นไงคะ วันก่อนมายเลิฟเจก็พูดและนำเสนอคลิป ที่มีรัฐมนตรีเขมร มานั่งประชุมหัวโต๊ะที่จังหวัดนนทบุรี กับผู้ว่าสั่งสอนผู้ว่าเรื่องปลาหมอคางดำทำไมปล่อยให้ปลาหมอคางดำไหลไปเข้าบ้านเมืองของเขา มันอยู่ตามแม่น้ำใครไปห้ามมันได้ทำไมไม่แย้งมายเลิฟเจไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เป็นถึงพ่อเมืองที่อยู่ในผืนแผ่นดินของตัวเองกลับให้คนประเทศอื่นมานั่งสั่งสอนตัวเองเนี่ย แทนที่ตัวเองจะเป็นคนนั่งและพูดคุยกัน อันนี้มันคือเสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติเสียมากมาย อันนี้เขาจะเอาไปอ้างได้ไหมว่า ผมมานั่งที่ประเทศไทย เอาไปอ้างศาลโลกได้ไหมว่า ผมนั่งประชุมในประเทศไทย ผมเป็นผู้สั่งการในประเทศไทย ผมมีสิทธิ์ในอธิปไตยไทยหรือเปล่าในอนาคตข้างหน้า เนี่ยมันเป็นแบบนี้ทำให้เราห่วงไงนะคะ ขนาดทำโน้นทำนี้เขาเอาไปอ้าง ไทยไม่ได้แย้งนี่ เขาก็เอาไปได้เหมือนเขาพระวิหาร ปักธงฝรั่งเศส แต่ก่อนฝรั่งเศสเขาครองนะคะ เป็นเขมรเป็นเมืองขึ้นเขาใช่ไหม ปักธงยอดปราสาท พอเอาไปฟ้องศาลโลกว่าปักธงไทยไม่คัดค้านก็กลายเป็นของเขมรแล้วเขาก็ให้เขมรไป เห็นไหมคะ พอไปขึ้นศาลโลก เราต่อสู้ว่าไม่ยอมรับไม่ยอมรับ เราไปต่อสู้ที่ศาลโลก เราก็เสียให้เขมรเพราะไทยไม่ได้ไปแย้งอะไรเขา ก็เหมือนกรณีนี้แหละค่ะ กรณีที่รัฐมนตรีเขมรมานั่งหัวโต๊ะประชุมที่ประเทศไทย ผู้ว่าหรือคนในที่ประชุมไม่ทักท้วงว่าคุณไม่สามารถที่จะไปนั่งหัวโต๊ะประชุมได้ เพราะคุณเป็นแขก คุณต้องไปนั่งตามที่เราจัดให้ ผู้ว่าต้องไปนั่งตรงหัวโต๊ะเพื่อเปิดการประชุม เขาจะไปอ้างได้ไหมล่ะว่า ก็คุณไม่แย้ง ผมก็มีสิทธิ์ในอธิปไตยไทย เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ไหม ผม อันนี้คือเราพูดไปนะคะ ให้เห็นว่าสิ่งที่ไทยถ้าเราไม่ทักท้วงอะไรบางอย่างเนี่ย มันจะตกนะคะ ไปเป็นของเขาเหมือนในอดีตหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากนะคะ หน่วยงานของเรานั่นแหละค่ะ คนไทยเราทั้งประเทศนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วยิ่งมามีประเด็นเนี่ยที่บอกไม่ยอมรับนะคะ สันปันน้ำที่เคยมีมาแต่เก่าก่อน ลุกเข้ามาในปราสาทตาควายเนี่ย เพื่อหวังจะยึดตรงปราสาทตาควายหรือเปล่า เพราะไม่มีการทักท้วงของหน่วยงานรัฐหรือเปล่า เขาถึงกล้าขนาดนั้น พอคนไทยขึ้นไปนะคะ จะทำอะไรแบบเห็นไหม ที่วันนี้ข่าวออกมาก็คือมีช่องช่องหนึ่งขึ้นไปทำรายการถ่ายคลิป เล่าว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไร แต่ถูกทหารเขมรสั่งว่าห้ามถ่ายคลิป ทั้งๆที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ทำไมเขมรมาสั่งห้ามได้ ทำไมเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่บริเวณนั้นไม่พูดล่ะ ถ่ายได้เลยน้อง เพราะนี่คือแผ่นดินไทย เขาไม่มีสิทธิ์สั่งห้าม เพราะคือแผ่นดินไทยเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร รักษามาตรงนั้นไม่รู้กี่ปี อนุญาตให้เขมรขึ้นมาเที่ยวได้ ไม่ใช่ว่าอนุญาตให้เขมรได้สิทธิ์ตรงนั้นสักหน่อย อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ จนทหารท่านทนไม่ไหวนั่นแหละค่ะว่าหน่วยงานผู้มีหน้าที่นะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาการเนี่ยทำไมไม่สั่งอะไรให้มันเด็ดขาดสักที มีแต่บอกว่าอย่าทำอะไรให้เป็นประเด็นสั่งห้ามแต่ทหารไทย สั่งห้ามแต่คนไทย แต่เขมรเขาลุกเขาลุกเขาลุก ห้ามเขาได้ไหมล่ะ ยังมีหน้ามาสั่งให้คนไทยห้ามถ่ายคลิปทำคลิปบนผืนแผ่นดินไทย นี่คือความอัปยศของนะคะ รัฐบาลชุดนี้มากๆเลยอะ่ะ พอคนไทยจะขึ้นไปร้องเพลงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของตัวเอง สั่งเจ้าหน้าที่ว่าห้ามให้คนไทยขึ้นไป เดี๋ยวมีประเด็น เดี๋ยวไปเป็นประเด็นกับเขมรเขา เนี่ยคำว่าเครือญาติดองกัน มันมีส่วนหรือเปล่า แม้แต่ไปนั่งหัวโต๊ะประชุมในข้อราชการในแผ่นดินไทยเนี่ย ยังสามารถทำได้คนไทยคิดเอาแล้วกัน จะยังอยากมีรัฐบาลแบบนี้อยู่หรือเปล่า รัฐบาลเพื่อคนไทยหรือรัฐบาลเพื่อเขมร ไปสังเกตเอาแล้วกัน หลายอย่างแล้ว เวลาพูดถึงต่างด้าวต่างเมือง มีแต่แก้ต่างให้ อันนี้คือเรื่องจริงที่คนไทยเห็นตามคลิปตามข่าวนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่า มายเลิฟเจ พูดเพื่อให้ร้าย แต่เราพูดจากข่าวที่เรามองเห็นนี่แหละค่ะ เวลาเราฟังเนี่ย พูดอะไรก็แก้ต่างให้เขา ออกตัวแทนให้เขา เรียกร้องสิทธิ์ให้เขาต่างๆนานา แต่กับประชาชนคนไทยเนี่ย มันเป็นอะไร หาสิทธิ์หาเสียงให้ไม่ได้หรือ นี่คือสิ่งที่เราอยากสื่อไปถึงรัฐบาล ปกป้องบ้านเมืองของตัวเองได้แล้ว ญาติส่วนญาติต้องแยกแยะให้ถูกว่า นี่คือประเทศไทยของคนส่วนรวมของคนไทย ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติส่วนตัว ที่จะนิ่งเฉยเมื่อเสนอตัวไปเป็นผู้นำประเทศ เป็นรัฐบาล ปกปักรักษาบ้านเมืองของเราเนี่ย ควรจะชัดเจนได้แล้วกับบ้านเมืองของเรา เราอยากเห็นรัฐบาลที่ชัดเจนกับอธิปไตยของตัวเอง ไม่ใช่สั่งให้ทหารหรือสั่งให้ประชาชนหยุดเคลื่อนไหว กลัวจะมีประเด็น อันนี้ก็คือข่าวที่มันบอกมานั่นแหละค่ะว่า ที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่แถวนั้นแหละ ที่เขาพูดต่อๆกันนั่นแหละค่ะว่าเขาสั่งห้ามไม่ให้คนไทยขึ้นไป เดี๋ยวมีประเด็น เห็นไหมคะ เราไม่ได้พูดจากปาก เพราะเราคิดเห็นต่าง แต่เราพูดจากข่าวที่เราได้ติดตามและฟังมานั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐนะคะ เมื่อเสนอตัวไปเป็นรัฐบาล ไปเป็นผู้นำประเทศ ก็อยากให้ท่านปกป้องบ้านเมืองของเรา ปกป้องคนไทยเรานั่นแหละค่ะเนาะ ทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อคนไทยในอนาคตข้างหน้า เพื่อลูกหลานของเรานั่นแหละค่ะเนาะ เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปเนาะ คลิปนี้ก็หวังว่านะคะ คนไทยทุกคนจะช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เพื่อบ้านเมืองของเรา เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตข้างหน้า และอีกอย่างการพนันคาสิโนก็ไม่ควรให้มีในประเทศไทย ผลเสียตามมาเยอะแยะ อนาคตอาจจะเห็นพ่อเอาลูกเอาหลานไปนั่งขอทานนะคะ ตัดแขนตัดขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ในอนาคตข้างหน้านะ เพราะมันไม่มีปัญญาที่จะหาเงินนะคะ มาใช้มาจ่าย เพราะเข้าบ่อนพนันหมดนั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ